ถ้าพูดถึงเรื่องสัตว์ป่าที่ร้ายกาจและน่ากลัวในบ้านเรา ก็คงหนีไม่พ้นเสือ ที่ยังมีหลงเหลืออยู่ในป่าหลายพื้นที่ แม้ว่าผืนป่าในปัจจุบันได้ลดน้อยถอยโล่งไปเยอะ ก็ยังได้ยินข่าวคราวที่เสือออกมากัดกินคนอยู่เนืองๆ พรานหลายคนที่เคยมีอาชีพล่าสัตว์ก็เลิกไปนานแล้ว ตั้งแต่มีกฎหมายเข้ามาคุ้มครองและอนุรักษ์สัตว์ป่า ที่เคยชำนาญก็หลงลืมไปแทบหมดสิ้น ทั้งเส้นทางในป่าและการใช้อาวุธ แต่ป่าแก่งกระจานนั้นยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ไม้และสัตว์ ที่ถูกปกป้องคุ้มครองโดยเจ้าหน้าที่อย่างแข็งขัน วันเวลาผ่านไป พรานใหม่ๆที่ลักลอบกันเข้าไปล่าสัตว์อย่างผิดกฎหมาย ก็ไม่หลงเหลือเชื่อถืออาถรรพ์ใดๆที่มีมาแต่อดีต จนมีข่าวจากผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านริมป่า ว่ามีคนลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ ถูกเสือกัดได้รับบาดเจ็บและหนีรอดมาได้ ได้ส่งตัวไปรักษาในตัวเมืองแล้ว และยังมีที่ตายอยู่ในป่าอีกสองคน คุณจำรัดกับลูกน้องที่เป็นเจ้าหน้าที่อีกสามคน จึงได้เข้าไปขอข้อมูลเรื่องเสือจากผู้ใหญ่บ้าน เพื่อจะหาวิธีป้องกันไม่ให้เสือออกมาอาละวาด สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านรอบนอกป่า การที่มันอาจจะได้กินเนื้อคนที่ตายทั้งสองคนนั้น มันจะมีส่วนทำให้เสือเปลี่ยนพฤติกรรมมากินคนได้อีก ผู้ใหญ่บ้านจึงให้เด็กไปตามพรานแลมาพบ ซึ่งพรานแลนั้นเป็นพรานเก่าแก่ของที่นี่ แต่ว่าอายุก็ปาเข้าไปเกือบ 70 ปีแล้ว แต่ยังดูแข็งแรงกระฉับกระเฉง ฝีมือล่าสัตว์อาจจะถดถอยไปบ้างตามกาลเวลา เดินลิ่วๆมาหาผู้ใหญ่บ้านทันที พอได้พูดคุยกับผู้ใหญ่และกลุ่มของคุณจำรัด เรื่องเสือที่ทำร้ายและกัดคนที่ลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ ก็เกิดอาการตื่นเต้นขึ้นมา เพราะได้ร้างลาจากการเข้าป่าไปเสียนาน จากความเกรงกลัวกฎหมาย และถือว่าเป็นการไหว้วานได้ถูกคนทีเดียว ที่จะให้พรานแลนำทางคุณจำรัดกับลูกน้อง เพราะพรานแลรู้เรื่องเสือนั่นเป็นอย่างดี หลังผู้ใหญ่บ้านให้เมียจัดเตรียมข้าวปลาและของจำเป็น ให้กับคุณจำรัดและลูกน้องเรียบร้อยแล้ว พรานแลก็กลับมาพร้อมกับปืนแก๊ปเก่าๆที่ดูจะผ่านการล่ามาไม่ใช่น้อย และย่ามใบเก่าๆที่สะพายไว้ตลอดเวลา แม้เลิกอาชีพพรานไปนานแล้ว พาคุณจำรัดกับลูกน้องที่มีปืนหลวงติดตัวไปด้วยเพียงกระบอกเดียว เดินทางเข้าป่าดงอย่างรวดเร็ว ไปตามเส้นทางที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ได้บอกเอาไว้ ว่าคนที่ถูกเสือกัดพบเสือในป่าอีกด้าน ก็เอ่ยถามพรานแลด้วยความแปลกใจ พรานแลจึงได้บอกกับคุณจำรัดว่า เสือที่กัดกินคนนั่น มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่มันเป็นเสือสมิง คุณจำรัดได้ฟังก็ไม่เชื่อเรื่องเหลวไหลแบบนี้แน่นอน จึงพยายามถามหาเหตุผลจากพรานแล ว่าจะเป็นไปได้ยังไง และทำไมต้องเดินเลี่ยงมาอีกทาง พรานแลจึงได้เล่าให้ฟังว่า ตนเองนั้นมีเพื่อนเป็นพรานด้วยกันอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าพรานเสา เป็นพรานที่เก่งกล้าทางวิชาอาคมมาก เพราะได้รับการถ่ายทอดมาจากปู่และพ่อมาตั้งแต่เด็กๆ สมัยที่เข้าป่าด้วยกัน ตนก็เคยรอดชีวิตมาได้เพราะพรานเสาหลายครั้ง ที่จำได้ติดตาที่สุดก็คือ ครั้งที่ไปล่าหมูป่าด้วยกัน หลังจากที่ยิงหมูป่าตายแล้ว จู่ๆเสือก็พุ่งพรวดออกมาจากพงหญ้า คาดว่ามันก็คงจะดักซุ่มจับหมูป่าอยู่เช่นกัน ตนจึงได้ทิ้งปืนรีบวิ่งขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ แต่พรานเสากลับยืนนิ่งประจันหน้ากับเสือนั่นอย่างไม่เกรงกลัว พอปีนขึ้นไปได้ปลอดภัยแล้ว ตนก็ร้องเรียกพรานเสาเบาๆให้รีบขึ้นมา แต่พรานเสากลับทำให้ตนตกใจแทบตกต้นไม้ จู่ๆร่างของพรานเสาก็กลายเป็นเสือขึ้นมาทันที กระโจนกัดฟัดกับเสือตัวนั้นจนฝุ่นตลบไปทั่ว สักครู่เสือนั่นก็กระโจนหนีไปเพราะสู้พรานเสาไม่ได้ พรานเสาก็กลายร่างกลับมาเป็นคนอีกครั้ง ยืนร้องเรียกตนที่นั่งตาค้างอยู่บนต้นไม้ให้ลงไปข้างล่าง แต่ตนกลัวมากไม่กล้าลงไป หลังพูดคุยกันอยู่สักพัก ตนจึงยอมลงไปจากต้นไม้ พรานเสาก็เล่าให้ฟังว่า ได้เรียนวิชาเสือสมิงสืบทอดมาจากพ่อและปู่ เพื่อไว้ป้องกันตัวเมื่อเกิดมีภัยขึ้นมา และเมื่อมีการปิดป่าพรานเสาเลยไม่ขอออกไปอยู่ที่หมู่บ้าน แต่ถ้ามีใครลักลอบเข้ามาล่าสัตว์อีก ก็จะไล่ตะเพิดออกไปทันที คนในหมู่บ้านรุ่นหลังๆอาจจะไม่มีใครเคยรู้จักพรานเสา หรือที่เคยรู้ก็อาจจะลืมเลือนคิดว่าคงตายไปนานแล้ว แต่ตนเป็นเพื่อนของพรานเสาและรู้ว่าพรานเสาคงเป็นเสือตัวนั้น เพราะพรานเสาคงไม่ยอมให้เสือตัวอื่นเข้ามาอยู่ในถิ่นของตนเป็นแน่ ที่แย่ที่สุดในตอนนี้ก็คือ หากพรานเสาเคยได้กินเนื้อคนไปแล้ว คงได้กลายเป็นเสือสมิงเต็มตัว จะไม่เพียงแค่ขับไล่คนที่เข้ามาลักลอบล่าสัตว์ป่าเท่านั้น ต่อไปใครก็สามารถกลายเป็นเหยื่อได้ แต่พรานเสาก็เคยบอกถึงวิธีฆ่าเสือสมิงเอาไว้กับตน หากว่าสักวันหนึ่งต้องกลายเป็นเสือสมิงขึ้นมาจริงๆ และได้มอบมีดหมอกับลูกตะกั่วลงอาคมไว้ให้กับตนจำนวนหนึ่ง ที่ตนใส่ย่ามสะพายติดตัวไว้ตลอดเวลานี่แหละ คุณจำหลัดกับลูกน้องก็แค่รับฟังไว้เท่านั้นไม่อยากจะขัดใจเพราะไม่เชื่อ เพราะยังต้องการให้พรานแลนั้นเป็นผู้นำทางให้อยู่ ทั้งหมดก็มาหยุดพักค้างแรมอยู่กลางดง ห่างจากจุดที่เสือทำร้ายคนไปมากโข พรานแลรู้ว่าพรานเสาชอบมาอาศัยนอนอยู่แถวด้านนี้ เพราะเคยมาพักอยู่ด้วยเป็นถ้ำเล็กๆ ไม่ใช่ตรงแถวที่ออกไปฆ่าคนนั่น แต่ตอนนี้ป่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากจนแทบจำไม่ได้ มีต้นไม้หนาทึบมากขึ้นอาจหาปากทางเข้าถ้ำไม่เจอ พรานแลก็จัดการหาไม้มามัดห้างไว้สองห้างใกล้ๆกัน เชื่อว่าเสือคงจะรู้แล้วว่ามีคนได้บุกรุกเข้ามา ใกล้ค่ำก็สั่งให้ทุกคนรีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้าง ห้ามลงไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจำหลัดอยู่กับลูกน้องอีกสองคน อีกคนนั้นนั่งอยู่กับพรานแลอีกห้าง คุณจำหลัดกับลูกน้องไม่เคยมานั่งห้างแบบนี้มาก่อน ก็บ่นว่าทำไมไม่ทำให้มันพอได้นั่งสบายๆหน่อยเล่า จะให้นั่งอยู่แบบนี้ไปยันสว่างเลยหรือ พรานแลก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เพราะดูท่าทางทุกคนคงจะไม่เชื่อที่ตนพูดมาแต่แรกแล้ว ก็ได้แต่นั่งเงียบๆมองหาสิ่งผิดสังเกต อาจจะเป็นการแปลกที่แปลกทาง ที่ทั้งคุณจำหลัดและลูกน้อง จึงดูระหวาดระแวงมองไปรอบๆตลอดเวลา อาจจะเป็นเพราะบรรยากาศและเสียงแปลกๆในป่า ถ้าตั้งใจฟังมากเกินไป ก็จะเกิดอาการหลอกตัวเองจนหลอน ไม่มีการพูดคุยใดๆกันเกิดขึ้น ท่ามกลางความเงียบที่มีบางอย่างวิ่งฝ่าความมืดเข้ามา ทุกคนมองไปที่เดียวกันหมด สิ่งที่วิ่งเข้ามานั้น มองเห็นเป็นชายแก่ที่ดูเหมือนจะบาดเจ็บมาด้วย วิ่งมาฟุบใต้ต้นไม้ที่นั่งห้างของคุณจำรัดกับลูกน้อง ความมืดทำให้มองได้ลางๆพอจะจำเขาได้บ้าง ว่าเป็นพรานเสาเพื่อนรัก พรานแลจึงได้ส่งเสียงร้องทักไปก่อน ไอ้เสา นั่นเองใช่ไหม ชายแก่รุ่นราวคราวเดียวกันชำเลืองมองขึ้นมาที่นั่งห้างของพรานแลที่อยู่ไม่ไกลกันนัก สายตาขวางขวางที่มองแต่ไม่ตอบอะไร แม้จะดูแก่ไปมาก แต่พรานแลยังจำเพื่อนรักได้อย่างแม่นยำ คุณจำหลัดก็ร้องถามขึ้นมาบ้างว่า เป็นอะไรมาครับลุง หนีอะไรมา เสียงตอบเบาๆว่า เสือ ทุกคนตกใจยกเว้นพรานแล และร้องบอกให้ชายแก่นั่นรีบปีนขึ้นมาบนห้าง แต่ชายแก่บอกว่าเสือมันไปแล้ว ปีนขึ้นไม่ไหวหรอก คุณจำหลัดรีบส่งปืนให้ลูกน้องและลุกพรวดปีนลงไปทันที พรานแลก็ร้องห้ามแต่ไม่ทันแล้ว คุณจำหลัดกระโดดตบลงไปถึงพื้น พรานแลยกปืนขึ้นร้องบอกไปเสียงดัง อย่านะเอ็ง ไอ้เสา คุณจำหลัดหันขึ้นมามองร้องเสียงดังกลับมาบ้าง จะบ้ากันไปใหญ่แล้วพรานแล แล้วก็ร้องบอกให้ลูกน้องรีบลงมาช่วยทำแผลให้กับพรานเสา พรานแลก็ร้องห้ามอีก คุณจำหลัดทำท่าส่ายหัวเบาๆ แล้วเร่งให้ลูกน้องอีกคนรีบลงมา พรานแลได้แต่จับปืนเล็งไปที่พรานเสาไม่ยอมวาง เพราะคงทำได้เพียงเท่านั้น คุณจำหลัดก็ถอยออกไป ปล่อยให้ลูกน้องทำแผลให้กับพรานเสา เดินสำรวจมองไปรอบๆ คนที่เตรียมกำลังจะทำแผลให้ ก็ผงะหงายท้อง ร่างพรานเสาเปลี่ยนเป็นเสือลายพาดก่อน สองมือตะปบกัดคอกระชากเลือดพุ่งทะลัก ลูกน้องคุณจำหลัดไม่ทันจะได้ร้อง ก็ชักกระตุกขาดใจตายทันที ที่เหลือก็ร้องเสียงเหวอกันลั่น รวมทั้งคุณจำหลัดถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น พรานแลสับไกปืน ปัง ลูกตะกั่วอาคม 3-4 เม็ดพุ่งเข้าใส่ร่างเสือลายพาดก่อนนั่น สะดุ้งสุดตัวร้องโอย ออกมาเป็นเสียงชายแก่ แล้วกระโจนหนีไปทันที พรานแลรีบร้องบอกให้คุณจำรัดที่นั่งเข่าอ่อนอยู่ ให้รีบปีนกลับขึ้นมาบนห้าง ขณะที่อัดดินปืนกอกลูกตะกั่วไปด้วย ขึ้นมาบนนั่งห้างคุณจำรัดก็ได้แต่นั่งนิ่งตัวสั่น เงียบไม่พูดไม่จา เหตุการณ์แปลกที่สุดในชีวิต มาพบเจอพร้อมกับการสูญเสียลูกน้องไปด้วยเพราะตนเอง พากันนั่งก้มหน้าเสียใจจนถึงเช้า ลงมาเอาเสื้อคลุมปิดร่างลูกน้องไว้กันอุจาตา ถามพรานแลว่าจะทำยังไงต่อ พรานแลก็บอกว่าให้หาถ้ำเล็กๆนั่นให้เจอซะก่อน คิดว่าพรานเสาต้องหนีไปหลบอยู่ในนั้นแน่ พากันเดินหาปากทางเข้าถ้ำอยู่สักพัก ก็พบเข้ากับร่างพรานเสา นอนจมกองเลือดอยู่ในพุ่มไม้ พอแหวกเข้าไปดู ก็พบปากทางเข้าถ้ำอยู่ใกล้ๆ ปกคลุมไปด้วยพุ่มไม้เตี้ยๆจนมองไม่เห็น โชคดีที่พรานเสาตายเพราะลูกตะกั่วอาคมของตนเองซะก่อน ทุกคนจึงย้อนกลับมาที่นั่งห้าง ทำแคร่ลากลูกน้องกลับเข้าหมู่บ้านทันที โดยไม่มีใครถามอะไรกับพรานแลอีก ถึงหมู่บ้าน พรานแลก็แยกตัวกลับบ้านของตนไป คุณจำรัดก็พากันนำร่างลูกน้องขึ้นรถกลับไปทันที คงจะได้เป็นแค่เรื่องเล่าขานให้คนอื่นได้ฟัง และพากันมาพบเจอกับตัวเอง ถึงจะเข้าใจอะไรมากขึ้นต่อไปอีกไม่รู้จบ